การประเมินตามสภาพจริง โดยนางสาว Siripan Sinprasong
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับดิฉันนะคะ นางสาว Siripan Sinprasong ค่ะ วันนี้นะคะก็มีกิจกรรมดีๆนะคะ มาให้เด็กหญิงพัชรกมลหรือว่าน้องเพลงเนี่ยได้ร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ กิจกรรมในวันนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมการแยกมะขามนะคะ โดยการแยกมะขามเนี่ยเราจะให้น้องนะคะแยกมะขามสองประเภทด้วยกันนะคะหนึ่งนะคะมะขามดิบค่ะสองก็คือมะขามสุกนะคะ โดยเราจะให้น้องนะคะสังเกตเปลือกน้ำหนักแล้วก็เนื้อของมะขามสองประเภทนี้นะคะ แล้วมาดูกันค่ะว่าน้องจะสามารถแยกแยะมะขามสองชนิดนี้ได้ไหมคะ
จะมาดูเกณฑ์การประเมินกันก่อนนะคะ ระดับคะแนน หนึ่ง ปรับปรุงลักษณะของงานนะคะ ไม่สามารถแยกมะขามสุกและมะขามดิบได้ ไม่สามารถสังเกตเปลือกน้ำหนักและเนื้อของมะขามได้นะคะ สอง พอใช้นะคะ สามารถแยกมะขามสุกและมะขามดิบได้ แต่ไม่สามารถสังเกตเปลือกน้ำหนัก และเนื้อมะขามได้บางส่วนนะคะ สาม ดี สามารถแยกมะขามสุกและมะขามดิบได้ สามารถสังเกตน้ำหนักและเนื้อมะขามได้อย่างครบถ้วนค่ะ น้องเพลงจะอยู่ในเกณฑ์ไหนไปดูกันเลยค่ะ
หนูจะมาแยกมะขามสุกกับมะขามดิบให้ดูกันนะคะ นี่นะคะมะขามสุก นี่นะคะ
มะขามดิบ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ผลการประเมินของน้องเพลงนะคะ อยู่ในคะแนนระดับคะแนนที่สามนะคะ แล้วก็น้องสามารถแยกมะขามสุกกับมะขามดิบได้ แล้วก็สามารถที่จะแยกแยะส่วนของเปลือกน้ำหนักแล้วก็เนื้อของมะขามได้อย่างครบถ้วนค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ ไปเจอกันต่อด้วยที่วิดีโอการประเมินจากภาคปฏิบัติค่ะ